ทุกคนวันนี้เราจะพามากินข้าวซอยลำดวนฟ้าฮ่ามนะร้านนี้อยู่ที่ถนนบรรทัดทองตรงข้ามกับ stadium one ไม่มีที่จอดรถนะ เพราะฉะนั้นทุกคนมาควรมารถสาธารณะ ถ้าจอดฝั่งตรงข้ามก็ต้องเสียเงินนะครับ ร้านนี้เนี่ยประวัติเขาก็บอกว่าเขามีมานานนะอยู่ที่เชียงใหม่นะครับลองมาอ่านดูแล้วกันยาวมากๆเลยนะ จะบอกว่าข้าวซอยอร่อยมากๆร้านนี้ ใครมาต้องมาทานนะครับข้าวซอยอร่อยมากๆ ผมสั่งข้าวซอยหมูกรอบ โอ้โห ไม่เคยกินข้าวซอยหมูกรอบที่ไหนเลย ที่นี่ที่แรกจริง ๆ นับได้ว่า รสชาติอร่อย ชามเล็ก ๆ นะครับหนึ่งคนกินได้สองชามสบายๆ เพราะว่าชามเล็กๆ ชามไม่ใหญ่ ขนาดพอดีพอดี กินกำลังอร่อยนะครับ ธรรมดาเนี่ยเวลาเรากินก๋วยเตี๋ยวหรือข้าวซอยเนี่ยเราไม่ควรกินชามใหญ่มากเนาะเราจะได้ลองใหม่อีกชามหนึ่งนะครับ เป็นชามที่น่ากินนี่บีบมะนาวแล้วก็โอ้โหรสชาติสุดยอดจริง ๆ ร้านนี้บอกเลยถนนบรรทัดทองนะครับนะยังไงมาลองนี่อันนี้ลองแล้วกินทุกอย่างใส่รวมลงไปเลยครั้งเดียว